สวัสดีค่ะ ผมยิ้มค่ะ วันนี้มาถักเปียสองข้างนะคะ แบบใส่ไหม น่ารักน่ารักแบบห้าเส้นกันค่ะ พร้อมแล้วเรามาเริ่มถักเปียกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ หยิบผมขึ้นมาหนึ่งช่อค่ะ จากนั้นค่ะ กรีดแบ่งผมออกเป็นสามเส้นนะคะ นำเส้นไหมนะคะ สอดใส่เส้นกลางค่ะ ก็จะได้เหมือนดังในวิดีโอเลยนะคะ วิธีถักค่ะ เราจะนำเส้นทางฝั่งขวามือสอดใต้ผมนะคะ และหลังจากนั้นค่ะ นำเส้นไหมที่อยู่ข้างบนนะคะ สอดลงข้างล่างเส้นที่เราเพิ่งสอดลงข้างใต้ค่ะ และนำเส้นไหมข้างบนมาทับค่ะ ก็จะได้ผมในลักษณะอย่างนี้นะคะ ทางด้านซ้ายมือค่ะ สอดเส้นผมลงข้างล่างนะคะ และนำเส้นไหมที่อยู่ข้างบนค่ะ สอดลงข้างล่างเส้นผมที่เพิ่งสอดลงค่ะ และนำไหมที่อยู่ข้างล่างทับค่ะ ได้ผมในลักษณะอย่างนี้ค่ะ สอดผมลงข้างล่างค่ะ และหยิบผมเพิ่มนะคะ เราจะถักคล้ายๆเปียโนค่ะ จากนั้นค่ะ นำไหมที่อยู่ข้างบนนะคะ สอดลงข้างล่างค่ะ และนำเส้นที่อยู่ข้างล่างทับนะคะ ทางฝั่งซ้ายมือค่ะ เราก็จะสอดผมลงข้างล่างนะคะ หยิบเพิ่มผมค่ะ นำเส้นไหมที่อยู่ข้างบนค่ะ สอดลงข้างล่างนะคะ และนำเส้นไหมที่อยู่ข้างล่างทับค่ะ ก็จะได้ในลักษณะอย่างนี้ค่ะ อีกครั้งหนึ่งค่ะ นำผมสอดลงข้างล่างนะคะ แล้วก็จะหยิบผมเพิ่มค่ะ นำเส้นไหมนะคะ ที่อยู่ข้างบนสอดลงข้างล่างค่ะ นำเส้นข้างล่างทับนะคะ ฝั่งซ้ายมือค่ะ สอดผมลงข้างล่างค่ะ หยิบเพิ่มผมค่ะ ถักคล้ายๆเปียนูนนะคะ จากนั้นค่ะ นำเส้นไหมที่อยู่ข้างบนสอดลงข้างล่างค่ะ และนำไหมที่อยู่ข้างล่างทับผมนะคะ เราก็จะถักไปเรื่อยๆอย่างนี้ค่ะ ถักไปเรื่อยๆค่ะ จนครบผมนะคะ ผมยิ้มขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอการถักเปียสองข้างแบบ ห้า เส้นใส่ไหมค่ะ พบกับผมยิ้มคลิปวิดีโอหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ